สงกรานต์ไปนี่มาให้ทุกที่เลย
พี่บอยขอเพลงดังหน่อย
โอ้ ปวดฉี่จังวะ ข้างทางป่าก็รกไม่พออีกเอามันในรถนี่เหรอวะอืม อืมพอดีเลยเจอขวดพอดี โอ้ ใครยังชั่วหน่อย ขับรถต่อดีกว่า อ้าวสวัสดีครับคุณตำรวจ
สวัสดีครับ คุณดื่มเหล้ามาหรือเปล่าครับเนี่ย
โอ้แดดสักไปก็ยังดีนะครับคุณตำรวจ
นี่คุณตลกเหรอผมยิ่งจริงจังอยู่นะ
สินจังนี่เป็นการ์ตูนหรือเปล่าครับ
หืมคุณนี่กวนจริง มามาลงจากรถตรวจแอลกอฮอล์หน่อยมา
โอ้ได้ครับผมไม่เมาอยู่แล้วเออ โอ้โอ้
ครับ
ตรงไหนครับคุณตำรวจ คุณตำรวจเครื่องเป่าแอลกอฮอล์คุณพังป่ะเนี่ยเฮ้ยเป่าไม่ออกเลย อืม อันแน่
ไม่เมาเนาะ
ไม่เมาแต่กูเป่ากล้วยเฉยเลยอ่ะ เสร็จแน่กู
พลังมา คุณโดนจับละ
เออ ปล่อยผมไปคุณตำรวจผมมีลูกมีเมียแล้ว
คุณลำตัว จะจับพี่ผมเลย สงกรานต์ไปปล่อยบ้างก็ได้พี่
ใช่ใช่ใครเขาก็กินกันแล้วอีกอย่างแล้วคุณตำรวจก็ไม่มีหลักฐานด้วยว่าพี่ผมเมาอ่ะ
ได้หลักฐานน่ะเหรอรอแป๊บ ฮึมเสร็จกูละ
พวกเองนี่ปากหาเรื่องจริงเลยวะอืม
พี่บอยแต่เดี๋ยวคุกกับข้าวฟรีนะพี่
ภาวนาขอให้กูรอดทีเถอะสาธุ
ไม่มีใครหนีการจับกุมของผมไปได้หรอก หน้าซีดเลยเดหลักฐานจะจะขาดตา
เอออันนี้มัน
สวยแล้วพี่
อือหือฟองฟอดจ้ะ
อย่า
ทำไมห่วงเหล้าเหรอ
อย่า
เหล้าอะไรเนี่ยรสชาติแปลกๆ
ไหน
สดชื่น
เฮ้ยไหน แม่พี่บอยนี่รอบคอบจริงๆเลยเนาะเอาน้ำเก๊กฮวยไปตบตาตำรวจด้วยอ่ะแต่ขมไปลายๆอย่างเงี้ยสงสัยใส่หลอฮังกวยผสมไปด้วยแน่ๆเลย
ขนอะไรวะเนี่ย
เห็นไหมคุณตำรวจไม่ใช่เหล้าที่ไหนล่ะ ปล่อยพี่หนูไปเลย
รอบเนี้ยคุณโชคดีไป ถือว่าไม่มีหลักฐาน แต่รอบหน้าพวกคุณน่ะไม่รอดแน่ แต่น้ำเก๊กฮวยมันรสชาติแปลกๆว่ะ
สงกรานต์ปีนี้เมาไม่ขับกันนะครับเพื่อความปลอดภัยของคุณและเพื่อนร่วมทางดูความปรารถนาดีจากบริษัท Panus Assembly